สวัสดีครับท่านผู้ติดตามที่เคารพทุกท่านกลับมาที่ช่อง Cryptony Channel อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ใน อี พี นี้ก็จะเข้าสู่ mission ที่ ยี่สิบ ของฝ่ายอักษะ ภารกิจจะเกี่ยวกับอะไรก็ร่วมปฏิบัติภารกิจไปพร้อมกับผมได้เลยนะครับ อย่างแรกผมก็ต้องขออภัยท่านผู้ชม แล้วก็ท่านผู้ติดตามมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้เพราะว่าผมอยู่ข้างนอก ผมทำการบันทึกเกมอยู่ในรถ แล้วก็มันมีเสียงรบกวนข้างนอกอะครับ ก็ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ เครื่องบินที่ผมจะใช้ออกปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ก็คือ เจ เจ็ด ดับเบิลยู Shinden หรือว่า Magnificent Lightning อย่างที่ผมได้เคยบอกกับท่านผู้ชมไปใน episode ก่อนหน้านี้นะครับว่าผมจะใช้เครื่องบินลำนี้เนี่ยในการออกปฏิบัติภารกิจใน mission สุดท้าย เนื่องจากว่ามันเป็นเครื่องบินลำเดียวที่ performance rating เนี่ยอยู่เหนือเกณฑ์ที่เขากำหนดเอาไว้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ห่างจากจุด waypoint หก กิโลเมตร ที่ความเร็ว สามร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความสูง สามพันห้าร้อย ฟุตเหนือระดับน้ำทะเล อีก สาม กิโลเมตร ตรวจพบ บี สิบเจ็ด ไม่ทราบจำนวนพร้อมกับคอแซร์คุ้มกัน สอง ลำ ตอนนี้สิ่งที่ผมจะต้องจัดการก็คือ คอแซร์ทั้งสองลำนี้ เพราะถ้าเกิดผมจัดการมันไม่ได้ มันก็จะเล่นงานผมนะครับ ยิง เอาละครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ข้างหลังมาเรียบร้อย พยายามใจเย็นไว้นะจุดนี้ไปแล้วหนึ่งลำนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ผมต้องหาช่วงอยู่ข้างหลังให้ได้ครับ โอเค ตอนนี้ได้จังหวะแล้ว ยิง ยิงอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดครับ โห ยิงยากจริงๆนะผู้ชม โอ้ย กว่าจะจัดการได้ก็กินเวลาไปเยอะอยู่ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมเหลือเวลาไม่ถึง สามนาที สี่สิบ วินะครับ ผมต้องจัดการ บี สิบเจ็ด แปด ลำนี้ให้จงได้ มันคือการจัดการเวลาที่ผิดพลาดของผมเองครับท่านผู้ชม ผมโทษใครไม่ได้ เพราะว่าความคล่องตัวของเครื่องบินคอแซร์มันสูง แล้วก็ฝีมือผมยังไม่ดีพอครับ โอเค ยิง นั่นผมว่าแล้วว่ามันจะต้องยิงผม ไอ้พวกนี้มันเซนซิทีฟครับท่านผู้ชม ต้องใจเย็นๆจริงๆ แล้วก็แบบว่าเราไปลนกับมันก็ไม่ได้เนี่ยนะ ไม่งั้น game over หนึ่ง ลำที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะครับ ตอนนี้ลดความเร็วก่อน ลดความเร็วก่อน เก็บล้อ ลำที่สองนะครับ แล้วก็วน คือมันเหมือนกับว่าเราไปอยู่ในระยะการยิงของ บี สิบเจ็ด อะครับ ลดความเร็วกลางล้อเปิดแฟลป แล้วก็ยิงครับ โอ้โห ไม่ได้แล้วอย่างนี้อันตรายมาก ลำที่สี่แล้วนะครับ ตอนนี้ จะไปลำที่ห้าแล้วครับ ลำที่ห้าผ่านไป แล้วก็ถูกยิงอีกแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ เหมือนกับว่าผมไปอยู่มันใกล้เกินไป ให้ท่านผู้ชมสังเกตจอเรดาร์ให้ดี โอ้โห ยัง ยัง ยังไม่จบครับ โอ้โห พวกนี้นี่เซนซิทีฟกันจริงๆ ไม่ได้แล้วอย่างนี้ เห็นแล้วเหนื่อยใจจริงๆท่านผู้ชม ลำที่ห้า ลำที่หกครับ ลำที่เจ็ด และลำสุดท้ายนะครับ ท่านผู้ชมครับ จะได้ไหม ลำที่แปดครับ ในที่สุดเครื่องบิน บี สิบเจ็ด ทั้งหมด แปด ลำก็ตก ทีนี้สิ่งต่อไปที่ผมจะทำก็คือบินกลับฐานอย่างปลอดภัย โอ้เฉียดฉิวจริงๆท่านผู้ชมครับ เกือบไม่ทันเนี่ย เขาให้เวลามาแค่ ห้า นาที ตอนนี้ก็อีก สี่จุดหก กิโลเมตร mission นี้เป็น mission สุดท้ายของฝ่ายอักษะเนาะ ผมก็จะลงจอดแบบสวยๆนะครับ ในการปิดท้าย สวยงามครับ แล้วในที่สุดภารกิจก็สำเร็จ แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันในฝ่ายสัมพันธมิตร สวัสดีครับผม